มึงเนี่ย
เหลืองอ้อยๆเลยบาด
พุ่นน่ะ
พุ่น แต่ว่าทองนี่ยังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้อง
ขายาวขายาวแน่พี่ล่ะ
ยืนจุ่มนี่สี่ดอกพุ่น
ดอกก็แข็งแข็งแข็งเลยพี่น้องนั่น
เอาเก็บเบิ้งเอาทองมาเบิ้งเบิ้ง
พุ่น
โอ้ย ยังสวยๆงามอยู่
พุ่นน่ะ อุ้ยขาเหลืองไอ้อู้
เห็ดผึ้งตับเต่า
ขาเหลืองอีหุยเลยเนาะ
แม่น
น้ำอยู่
รอลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
มันจะดอกหน่อยเอาโหลดนะเนาะ
มาให้กำลังใจพ่อใหญ่ค้อนกับยายกรแน่
เนี่ยนี่หุ้มมองนี่พุ่นน่ะ
อุ้ยขาเนาะ
พุ่น
ยายกรใส่ถุงหรอบาด
ตาเต็มเลยเด้ เอามาตาเดียวพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดมันบ่หลายเลยเอามาตาเดียว มาขอเฮ็ดอันเชื่อมมาเขียด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่15จ้ะพี่น้อง มิถุนายนพ.ศ. 2567จ้ะ วันนี้ก็เขาป้าคือเก่าจ้ะพี่น้องมาหา เบิ่งว่ามันสิมีเฮ็ด ยังให้พ่อให้ได้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะพิการเท่ากับวัดภูพระลานสูงอำเภอนาฉลวยจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เอา สิโชคสิมานกะมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยยายก่อนสิได้เฮ็ดบ่มาเนี่ย สิได้พ่อแกงบ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าหมู่บ้านก็หายากยากเลยพี่น้องก็เลยลองมาหาเบิ่งอีกมื้อนี้ ได้ว่าดอกนี้ดอกแรก
เฮ็ดตรงน้ำฝน
ดอกแรกแหกมัน
สิได้ เฮ็ดบ่น้อมื้อนี้
ยังมา ไกลเติบเลยในนี้บ่ทันมีได้เฮ็ดพ่อดอกนี่กำลังพอเฮ็ดนี่พี่น้องไง เฮ็ดตรงน้ำฝนดอกแรก
ก็บ่ออกเป็นหมู่นี่เนาะ
สองดอกจ้ะตรงน้ำฝนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ที่มันแสบเนาะ
แม่น
เอามาพอเฮ็ดกอจ้ะพี่น้อง
สามดอก
สามดอกเนาะ เอามันหักไป
อยู่ใต้คอนพลิกคอนออก
เอาเผิงดำจ้ะ
โอ้กำลังงามเนาะ
จีน้อยนี่
นี่อยู่บ่จีน้อย
นี่ดิแม่นบ่นี่
แค่สู้แค่สู้แม่น
บ่แม่น
เด้อครับ มาเอาทั้งพี่ บางคนเขาก็เอิ้นเห็ดเผิงตับกล้วยเนาะ
แกงแซ่บด้วยพี่น้อง
นี่ซองคือ
อัน
มันเห็ดเผิงดำเขาก็เอิ้นมันดำเห็ดเผิง
ดอกดำที่ซื้อได้นี่รสชาติใส่ได้เลยเนาะ
แม่น หาเบิ่ง
พอลงเหลืองสามดอกจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆเลย ใกล้ๆจ้ะ โอ้ยแม่งกิน จอเห็ดจนปองอยู่พี่น้องแต่ว่าดอกยังแข็งดีอยู่ เห็ดรังเขียวจ้ะ ตรงน้ำอ้อยจ้ะ เห็ดซุปนกแขกจ้ะ ดอกงามเลย มันเป็นเห็ดปวกกระโดดแล้ว ที่เราดอกเห็ด เห็ดเพิ่งขอหน่อยจ้ะ อุ้ยดอกยังแข็งอยู่ ดอกนึงจ้ะ เห็ดซุปนกแขกจ้ะ อู้ขา ดอกจุ่มเนี่ยนี่ทานอยู่เนาะ ซุปนกแขกจ้ะ กำลังจุ่มๆนะ เห็ดซุปนกแขกจ้ะ เอาขามก่อน โอ้ขายังคือใหญ่แท้ คุณน่ะ ดอกงามแฮง เห็ดถ่านพี่น้อง เออมันดีบ่ เออดีเลยล่ะ ใช้ได้อยู่ จนแตกเนาะ
แม่น
อ๋อมาเบิ่งห่มเห็ดผงขาวก็เห็นอยู่เนาะ
แม่น
เห็นหลายดอกอยู่แต่พี่น้องมันแตก
มันแห้งเนาะ
มันแห้งมันหันนี่ฝนกำลังตกเมื่อคืนนี่
มันตัวนี้บ่ แข็งๆดอก
โอ้นี่บ่ โอ้มันเถาเนาะ นี่โอ้ โอ้บ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะ บ่ได้เฮาเอาไว้เฮ็ดเสือมัน ไปแต่เก็บต่อไปอีก
ใจออกข้างหลังเนาะ
โอ้ยมันแรงมันแรงเนาะ
โอ้ยตัวนี้
บ่ได้
บ่ได้
เอาตัวนั้น
ตัวนี้ได้อยู่ ดอกงามๆแข็งเลย
เฮ็ดแรงๆนั่นมันแกงแซ่บ
เดี๋ยวดอกนี้คืออยู่
ตัวดอกใหญ่แตกๆเลย
แตกขยะไปนี่
โอ้
อุ้ย
เป็นบางสี
ที่ล่ะพี่น้องมันแตก
แกงนี่หวานดีแท้เลยนี่
อุ้ยแต่แกงหวานนี่แฮง
ไป
เฮ็ดแหลง
อยู่หาดบกเฮ็ดทะเล แกงแซ่บแกงหวาน เฮ็ดมันแห้งมันแหลง
แกงหวานดีแล้วนี่ดิดอกนี้แห้งคัก
เก็บไปเก็บมาก็สิได้แกงเนาะ
ฝนบ่ตกมา 3 มื้อ มื้อที่ 4 มันตกคืนนี้เนาะ แต่ว่าบ่ตกบ่แฮงปานใดดอกพี่น้อง
โอ้ย เจียวอยู่นี่
อุ้ย แข็งแกแทะเลย เดี๋ยวนี้ฝนบ่แฮงปานใดคือเด้อ ซุ่มๆ บ่แฮงปานใดนะ เดี๋ยวจะดอก ดูดอกหนึ่ง
งามอยู่
อ๋อ เลี้ยงไปหม่องละเล็กละน้อย ก็สิได้เลี้ยงเลี้ยงเนาะ
แม่น เริ่มไปเรื่อยๆ โอ้ย ตัวผู้มันเฒ่าเนาะ
เออ
โอ้ย เดี๋ยวเป็นเสือลายเติบอยู่
พี่น้อง
สิได้เครื่องตาแล้วครับ
มันดอกใหญ่
มันดอกใหญ่
ดอกจูมก็ยังมีกัน เก็บเอาหมดละ ดอกนี้ก็แตกคือกัน อุ้ย ตะเกียงหวานนี่แฮง
ปุ่นยายก่อน เพิ่นย่างมาก่อน เพิ่นย่างมาเบิ่งฮ่มที่เคยเก็บเห็ดเผิ้งอีตัน หรือว่าเห็ดเผิ้งตับเต่าพี่น้อง
มา มา ออกอยู่
เห็นอยู่บ่ยาย
ออกอยู่
ออกอยู่เพิ่นลาวว่า ไป ไป ไปเบิ่ง
พอได้แกงอยู่
ลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง
พอได้แกง พอได้แกงอยู่พี่น้อง
พอได้แกงอยู่ลาวว่า ไป ไป
แกงหนึ่งแล้วผมออกยาอยู่หอด
โอ้ เห็ดเผิ้งอีตันก็หลังแตกเนาะ
อีตันหลังแตกเลย สีเหลือง
มันเหลือง มันแห้ง มันแล้งหลาย
มาหันมัน ฝนก็บ่แห้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดินก็หูเนาะ ดินยังแข็งๆ อยู่เนาะ
แม่น เอาเก็บ
เบิ่งนี่
เหลืองอ้อยๆ เลยบาดนี้ พุ่น แต่ว่าท้องนี่ยังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้อง
น่ะ
แขนอันตันสมชื่ออีหลีตัวนี้
อุ้ย แกงนี่แซ่บอยู่เด้อนี่ นี่เผิ้งอีตันหุ่มนี่เนาะ แกงแซ่บหวานเนาะ
แม่น
เป็นสีเหลือง โอ้ย ใส่ได้อยู่นี่
โศกๆ มันมานี่ เห็ดแล้งเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเห็ดแล้งคือเห็ดฝนบ่ตกใส่เนาะ
แม่น เอาบ่ตก ตกอยู่เมื่อคืนสิบ่แห้งดอก เดี๋ยวเบิ่ง
ทั้งนี้ตกบ่แห้ง เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งดินเนาะ
แม่น ไป
โอ้ย เตรียมกระตาอยู่แล้วบาดนี้ สิมานแล้วบาดนี้
เออ เดี๋ยวมึงส่งยายก่อนว่า
ตรงนี้ล่ะ
สิได้เต็ม โอ้ย ดอกนี่บาน คักเลย
ลงที่ไหนพี่น้อง เฮ็ดเผิ้งเย็น
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เอาโซ่พี่น้องเนี่ย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคักๆ ก่อน
คุณน่ะ
พุ่น
ขายาว ขายาวเนี่ยที่ล่ะ
ยืนตุ่ม
ดอกก็แข็ง สี่ดอก แข็งแข็งเลยพี่น้องนั่น
เอาเก็บเบิ่ง เอาท้องมาเบิ่งเบิ่ง
พุ่น
โอ้ย ยังสวยๆ งามอยู่
พุ่นน่ะ โอ้ย ขาเหลือง
ตับเต่า
ขาเหลืองอีหุยเลยเนาะ
แม่น ป่านี้มันเป็นป่าไฟไหม้
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
ได้ล่ะ เอ้า เดี๋ยวบ่เห็นเลยเนี่ย
บางหันก็ออกหลายอยู่เนาะออกพอได้เก็บสุเทียอยู่เนาะ
แม่น
ยามมันออก
เอ้า ออก
โอ้ตัวนี้คาโกนตัว
ออกเป็นหมู่อยู่ตัวนี่เนาะ เต็มตายายกรมานี่ละ
โอ้
เอ้า
เหลืองไอ้หุยมันเป็นอันเฮ็ดผึ่งเหลืองอร่อย
นี่ดิ
ฮะ
โอ้ดอกหอยมันใส่ได้บ่นี่
โอ้นี่ดิ โอ้มันแห้งแห้งเนาะ
กำลังเห็นคือกัน มันแห้ง ได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอา
ได้อยู่ มันแห้งแห้ง
มันแห้งหลาย ไปทางใดบ้าน
เฮ็ดก็ยกออก นี่ล่ะ
พูดแล้วพูด เดี๋ยวเห็นแต่ไกล
เนี่ยโลดที่เหลืองเนาะ
เดี๋ยวไอ้หอย
ไอ้พวกอีดังยังเหลืองงาม ว่ามันขี้มินเนาะ
โอ้ ในตาเพิ่นน่ะ
มันเป็นพี่น้องเหลืองคือว่ามันขี้มิน
โอ้ย เหลือง
แกงหวานหวานนะเฮ็ดเผิงอีตัน ชนิดนี้
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่
หวานอยู่เด้อมันเนาะเอ้ย หวานอยู่
รอลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนี่ย
มันเตี้ยดอกหน่อยเอาโหลดนะเนาะ
มาให้กำลังใจพ่อใหญ่ค้อนกับยายกรแน่ ในช่วงเฮ็ด ออกบ่หลายเนาะยายเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าบ่ออกเฮ็ดออกอยู่หักออกบ่หลาย
บ่แม่นวันบ่ออกเนาะ
บ่แม่นว่ามันบ่ออก พูด
สองนี้งามพุ่นนะ เลี้ยงไอ้ห้อยเลยพุ่นนะ ไปทางผีตะก่อนบ่ไปทางผี
ไปพี่ละ
ทางผีบ่
พ่อใหญ่ค้อนมา เมื่อยเอากระเป๋าตั้งไว้ มันเลาะ ถือว่า ออกหลายเติบอยู่ในเนาะใหญ่เนาะ
อืม ออกมาเจออยู่
จนสิเต็มกระตาแล้ว เก็บเบิดมันสิเต็มก็เป็น ก็บ่แน่เนาะใหญ่เนาะ
มื้อนี้ฮะ
ไป
อันดอกใหญ่คือตัวนี้มันว่า บ่อยู่เลย
นั่นดอกน้อยมันก็มี มันเอาบ่ได้มันแห้ง
ใช่
เออนั่นล่ะ
โอ้นี่เนาะ ถ้าแม่นฝนอันเลี้ยงมาให้ก็สิออกเรื่อยๆอยู่ เนาะ
แม่น
ดินแห้งๆอยู่ฝนบ่แห้งก็ทางนี้ เนาะ พี่โอ้ยตัวนี้แห้งงามแฮง
ใช่ล่ะ พูด อุ้ย สวยสวยสวย
เหลืองว่ามันขี้มิน เหลืองว่ามันขี้มิน
สุกๆมันมาในสบาย
ว่ามันเฮ็ดอันผงอีตันขี้มินบ่เนี่ย
จักแล้ว เพิ่นจะเฮ็ดผงอีตัน
บ่มันเหลือง มันเหลืองอีกแล้วล่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย
แกงแซ่บเด้อ
งามแฮง แกงเสียบๆเฮ็ดหุ่มนี่หวาน
พ่อใหญ่ค้อนกินดูคือหยังเฮ็ดผงอีตัน
พุ่นน่ะ
มันกินแซ่บกว่าหมู่หวาน แกงหวานดีเด้อพี่น้อง
นี่แข็งๆเลย มาพี่น้อง
นั่นเด้
พี่เดี๋ยวเอา
เออ สองดอก
งามอยู่เด้อ สมปังงามกัน โอ้ย ฝนก็บ่ตกมาให้ ตกมาก็ตกบ่แฮง ไปก่อน
นี่ล่ะ เอาตัวนี้ก่อนเป็นหยัง
เออ ต้องโค้งให้ผมบ่
นะ
นี่ล่ะ
เก็บหม่องละดอกสองดอก หม่องละสี่ดอกห้าดอก
มันออกยายเนาะ
โอ้ย เก็บเอาไปเอามาก็สิเต็มตาเองบาดนี้ ใช่ล่ะ
ปุ๊บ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  นี่ล่ะพี่น้อง เหลือง ไป หุ่ยเว้ย งามแฮง
เล่นนำกันยาวๆไปเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกนั่นกัน
เหลืองหุ่ยงามเนาะ
แต่ว่างามอยู่ แต่ว่ามีดอกเดียวเนาะ ตั้งเฮ็ดโจโคอยู่ เบิ่ง เบิ่ง เอา
ออกในฮ่มหมากหว้าคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง นะ
ไป
มาที่กันๆ
เรื่อยๆ เรื่อย
ในป่า
เดี๋ยวก่อนว่าออกในป่า
ในป่าออกหลายๆเนาะ
แม่น โอ้ย
ช่วงหันก็ออกหลายอยู่พี่น้อง ช่วงแรกๆนะ
ปีนั้นมันออกเนาะ เต็มเลย แต่ว่าเฒ่าถิ่มเบิด ปีแรกๆ บ่ทันได้ฮู้ว่าฮ่มมันออกเนาะยายเนาะ
แม่น เออ จะชื่อไว้บัดนี้
มันก็เลย ว่าปีหน้าสิมาเบิ่งก่อนนะว่า
มันใส่ได้อยู่นี่
ดอกมันนะ
เอาดอก
เบิดบ่บาด
เบิด ใส่
เอาตามา เต็มตาเลย เหลืองว่าแม่นขี้นิลนี่
เหลืองว่าแม่นขี้นิล
สิเอาเขามาห่มนี่
เห็ดเผิ้งตับเต่ายังเหลืองงามเลยติ
โอ้ย
งามแฮง
เต็มตาเลย ไป ไป
หาเบิ่งอีกเนาะ
ไปเลาะเบิ่งอีกเบิ่ง
ไปข้าวก็มา เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะ
โอ้ ดอกงามเนาะ
มาเตี้ยๆ เผิ้งแดงรังแตกจ้ะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงรังแตก โอ้ ยังมีลาหน่อยหนึ่งเด้อนี่ นี่ ปาดเอาเนาะ ว่าหม้อนั้นก็ใส่ได้เบิดอยู่ อ๋อ เผิ้งแดงพออีกแล้วพี่น้อง
งามแน่นอนบาด
ดอกนี้แข็งเลย เดี๋ยวเห็ดต้นมะเขือกันมาพี่น้อง
เปิดออกน้ำใบตอง เป็นเพิ่งๆ อยู่
เป็นเหลืองๆ เลย ยังเสียไป
ดันใบตองขึ้น
ใจสิเบิดยามมันได้เลยเนาะ
แม่น นี่เด้แค่นี้ ใส่ตาที่ล่ะ เปิดออก อยู่ใต้ใบตอง พี่ เอาพี่ พูดดิ พูด เป็นของเพิ่ง เปิดเบิ่ง มันดันใบตอง
พูด
พูด เต็มไปหมดอารมณ์ นี่แค่นี้เปิดเลย นี่ว่า นี่เห็นบ่ นี่เปิด เออ
ดอกนี้บ่เอา เหี่ยว
ทั้งหมด เป็นเหลืองๆ อยู่
กินเอาทั้งถึงจะงาม โอ้ มันเฒ่าแล้วบ่นี่ฮะ มันเฒ่าแล้วบ่นี่
เปิดเบิ่ง บ่เอาเนาะ
มันเฒ่าแล้ว โอ้ เสียดายเด้ มันเฒ่าแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้อง เป็นเพิ่งๆ อยู่พุ่น ได้ก่อนเป็นอันซ่อน
โอ้ย
พุ่น
แข็งดีเด้นี่ เจี๊ยนี่ มองนี่ พุ่นน่ะ
อุ้ย ขาเนาะ
พุ่น
ยายก่อนใส่ถุงแล้วบาดนี้
ตาเต็มเลยเด้ เอามาตาเดียวพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันบ่หลายก็เลยเอามาตาเดียว มาขอเห็ดอันเสื่อมนกเขียด
นี่เปิดออก
พุ่นน่ะ
โอ้ย ขาเนาะ
ขาแข็งแข็ง โอ้ งามเลยเด้
นี่เป็นเงาเลยตัวนี้
พุ่นน่ะ ขางามแฮงว่ะ
นี่ บ่แม่นดอกใหม่
พูน
โอ้ยเนาะขา
ตัวนี้บ่ได้ไปเอาตัว
เปิดวงใบตองแค่ใบตอง นี่บ่
นี่ดิ
พูดมาเห็นบ่นั่น
<laughs> ดอกคิ้วเถอะน่ะ
เปิดออกเปิดมาเรื่อยๆ
น่ะ
พี่นี่อยู่สองคน ได้บ่ตัวใดใดก็เอา
ตัวนอน โอ้ยหมูใหญ่
หมูใหญ่ เปิดออก พูน โอ้ยเหลืองหอยงามเนาะพูน
โอ้ยงามแฮง
นี่แขนนี่นั่น
คุณน่ะ
นั่งดีๆก่อน
ขาเห็ดเอาสวยอยู่ คุณ คุณน่ะ
โอ้ย
ดอกแข็งๆเลย
เอาไปถือไว้ก็บ่
ตัวนี้อ่อน
โอ้โอ้
ตัวใดอ่อนบ่เอานะพี่น้อง เอาตัวดอกแข็งๆมัน
เหลืองอลามเลย
เดี๋ยวเอางามงามตาเลย
เปิดออกนี่มันได้ใบตอง
เดี๋ยวขอไปทางนี้ก่อน
มือกล่องกับปะยะ
อุ้ยคือลายค่ะใช่ปะ
ตายแล้วผุนเป็นหูเพิ่ง ผุน
ดอกแข็งๆถึงหน้าเนาะ คุณน่ะ
โอ้ย
ตัวใดอ่อนๆจับเขาจับที่อ่อนๆเขาก็บ่เอา
ผุนขา
นี่จ้ะ
ตายตายตาย คือคักแท้
ตัวนี้ ดิ่งว่ามันเหยียบ
เร็วๆความก่อนความเพื่อใหม่ก่อน เอา โอ้โหก็ไล่ครับ
ดอกแข็งดีแฮะ ตัวใดอ่อนบ่เอา
เออ บ่เอา เบิดเนาะ
เบิดแล้วละหมดนี้มันเฒ่า
มันอยากดอกบานแน่จังไปหาใหม่พุ่นหลายเติบในถุงพุ่น
เฮ็ดงานนวลจ้ะ แม่นเป็นขาตัวนี้ ผึ่งหวานจ้ะ ดอกมันงามๆตัวนี้ ผึ่งแดงจ้ะ
เฮ็ดนานวลเขาว่าเฮ็ดผึ่งนานวลน้องมัน <laughs> โอ้ยลง
ผึ่งแดงนางแตกจ้ะพี่น้อง ใหม่ๆปกมาหลองของเลย เฮ็ดผึ่งหวานจ้ะเฮ้ยขา มาสรุปยอดเห็ดจ้ะ ประมาณอยู่เนาะ
แม่น
เหลือใส่ถุงเลยพี่น้อง เป็นเห็ดสมนกแขกใส่ถุงจ้ะ
มันจะดอกงามเนาะ เห็ดสมนกแขก
แม่น ดอกแข็งๆ เลย เป็นเห็ดผึ้งอีตัน โอ้ เนาะ เห็ดผึ้งตับเต่า เห็ดผึ้งอีตันแหละพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงแน่ เป็นรวมๆ จ้ะ เห็ดผึ้งขาวเนาะ
แม่น
ก็หมานอยู่แบบพี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่
เต็มตา เหลือตา
ฝนสิมาแล้วพี่น้อง หาบ่คักปานใดเนาะ
แม่น
ฝนสิมาแล้ว เอ้า คลิปนี้ก็
ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่เนาะ
จ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
จ้า